ยายมีอยากกินเมี่ยงปลาทูมาหลานๆจัดให้เลยค่ะ วันนี้เอี้ยงกับอายนะคะ จะมาทำกุ้งแช่น้ำปลาด้วยนะคะทุกคนค่ะอันนี้ส่วนตัวชอบเลย 2 กิโลเอื้อยนี่คือเสื้อน้ำเงินนะคะ ส่วนอายเนี่ยเสื้อเหลืองถามว่าเอื้อยอายทำเป็นไหมเอื้อยอายบอกเลยว่าเอื้อยอายทำไม่เป็นเลยค่ะ ก็ดูตามสูตรยูทูบนะคะ แล้วก็พี่บิ่มก็สอนหน่อยนึงนะคะ ทุกคนและพี่เอื้อยเนี่ยเขาชอบกินหอยแมงภู่มากนะคะ ก็เลยซื้อมา3 โลร้อยนะคะ ทุกคนมาบ้านยายรอบนี้นะคะ ก็ช่วยกันทำอย่างดีค่ะทุกคนค่ะ อันนี้คือถ่านจริงป่ะอันนี้คือถ่านอย่างงี้ปะ โอ้ยเริ่มทำกับข้าวกันแล้วค่ะมันจะเย็นแล้วเนี่ยยายหมีก็ไปไหนไม่รู้ไม่มาช่วยหลานทำเลยหอยก็กำลังสุกนะคะ ส่วนพี่บิ่มเนี่ยก็ทำกุ้งแช่น้ำปลาให้น้องบาสกินค่ะเนี่ยทุกคนค่ะบาสกินได้ 2-3 โลเลยนะกุ้งแช่น้ำปลาเนี่ยอร่อยมากเอ้ยอายขอพักก่อนนะชื่อเรียกยากเวอร์นะคะขอเป็นอีบาสเหมือนเดิมเนี่ยแหละส่วนน้ำจิ้มซีฟู้ดต้องเป็นของพี่บิ่มเท่านั้นนะคะเวลาจะกินเมี่ยงหรือจะกินอะไรเนี่ยต้องน้ำจิ้มซีฟู้ดของดำบิ่มเท่านั้นค่ะ อร่อยมากแล้วเมี่ยงปลาทูจะขาดปลาทูได้อย่างไรนะคะ ซื้อมาเลยค่ะ17 ตัวค่ะทุกคนค่ะ กินกันประมาณ4 คนมั้งซื้อมาเลย17 ตัว ตัวใครตัวมัน <laughs> กุ้งเผาก็อยากกินนะคะ ทุกคนค่ะงบไม่พอก็เลยซื้อกุ้งลอกคราบมากินทุกคนไม่รู้จะสดหรือเปล่านี่เมี่ยงปลาทูวันนี้มีแซลมอนดกแซลมอนดองด้วยโอ้ยทุกคนน้ำลายไหลเลยอ่ะวันนี้กินเมี่ยงปลาทูแต่อีบาไม่จับเมี่ยงปลาทูเลยค่ะ กินแต่กุ้งแช่น้ำปลาฉ่ำมากชอบส่วนตัว เพื่อนซื้อหอยแครงตัวอย่างใหญ่อ่ะแม่ เพื่อนบอกอร่อยมากเจ้าเนี่ยไม่แพงด้วยอ่ะส่วนยายหมีนี่ก็กินเอากินเอากินขนมจีนไปเกือบโลกว่ายายหมีกินอะไรขนาดนั้นนะแม่และนี่คือภาพบรรยากาศหลานๆนะคะ ที่มาหายายหมีนะคะ วันเยี่ยมญาติเวอร์